เป็นเสียงเราเองไม่มีไมค์อะเนาะแต่เข้าใช่ไหมคะอ่ะโอเคเข้ากัน
ค่ะ เข้าแบบกล้องกล้อง
ทำไม2ขวดเป็นราคา280
ฮะจริงดิ
ไม่น่าจะนะเธอใส่ตะกร้าผิดหรือเปล่า
ไม่ผิด ผิดไหมทีมงานเราไม่ผิดไม่ผิด
ขวดเดียวจ้า
ขวดเดียวค่ะขวดเดียว
ขวดเดียวก็จะแย่แล้วจ้า 280
เออถ้าใครกดได้อย่างนั้นแสดงว่าคุณได้คูปองอะไรของคุณแหละ
คูปองเป็นลูกค้าใหม่แน่เลย
เออ
แล้วพอเราใช้ไมค์กล้องแล้วเสียงเราก็ไมค์หัวกล้องเราจะ
เออ เฮ้ย ใครได้ราคาแบบนั้นกดเอาไว้เยอะๆเลยนะ
มันจะแบบแห้งๆ
ว่องๆฮะ
เพราะคุณจะหาราคานี้ไม่ได้แล้วนะคะ
มันไม่หนึบฮะ
โอเค1นาทีสุดท้ายนะจ๊ะ
เออ เสียงเบา
last minute last minute ฮัลโหลฮัล
ค่ะ
เสียงเบาไม่เป็นไรกดตะกร้าก่อนจ้ะ
โหล
เออเสียงเบาไม่เป็นไร
กดตะกร้ากำลังใจกันก่อนปกตั้งนะจ๊ะอันนี้ปกตั้ง
ค่ะ
ปกตั้ง
รอแก้เสียงแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
โอเค อยากจะอธิบายทุกคนแบบนี้นะคะอยากให้พวกเรา
เขียนคิวการ์ด
ใช่
ทุกคนน่ะดูแลผิวตัวเองตั้งแต่ตอนนี้เลยเพราะยิ่งนานไปนะเวลาที่ผิวมันเสียหายแล้วอ่ะมันแก้กลับมายาก
เขียนยัดตัวใหญ่ๆ
พอมันแก้กลับมายากพอเราอายุเยอะๆเราเห็นตัวเองในกระจกอะแล้วหน้า
กด
หน้ามันเปลี่ยนไปเนาะพี่เอ๋
มันเปลี่ยนมันมีความเหี่ยวมีดำมีฝ้ามีจุดด่างดำเนี่ยพลังชีวิตเราเนี่ยมันจะตก
เออ
เวลาที่เราเห็นตัวเองไม่สดชื่นอะแต่ถ้าเราเห็นหน้าตัวเองแบบ
เราก็จะหมอง
ใช่ถึงแบบสมมติตังน้อยแต่ในกระจกสวยจ้ะก็
เราสู้ชีวิตมาก
Happy นะ
มันดีนะ feel มัน good ขึ้นมาแล้วมันก็จะไปทำอย่างอื่นได้
คนที่หลอกตัวเองได้ไม่มากที่สุดก็คือตัวเองนี่แหละ
ใช่
เวลาตื่นขึ้นมาเห็นสภาพตัวเองมันจะรู้ตัวเนาะ
ใช่มา
พี่เอ๋
ใช่เพราะฉะนั้นตื่นขึ้นมาหน้าใสเอาไว้ก่อนนะคะเริ่มต้นวันอย่างดีเอาไว้ก่อนเนี่ยก่อนนอนเนี่ยคุณทาเคลียร์เซรั่มเนี่ยพูดไม่นานไม่บอกชื่อสินค้าเลย
เขียนกระดานไป ใช่
เออเธอชื่อแบรนด์เธอชื่ออะไรฉันยังไม่รู้เลย
เคลียร์เซรั่มนะคะก่อนนอนทุกคืนเช้าขึ้นมา
ชื่อแบรนด์เธอชื่ออะไรเอ็มเพรสซ่า
ใช่เอ็มเพรสซ่าเคลียร์เซรั่ม
แล้วฉันก็นึกแบรนด์ชื่อเคลียร์เซรั่ม
มันมีหลายตัวเนาะวันนี้เอานางเอกมาเลยนะคะ
เอ็มเพรสซ่าจ้ะ
นางเอกเลย
เอ็มเพรสซ่าเคลียร์เซรั่มนะคะตอนคืนเช้ามาคุณล้างหน้าเนี่ยผ่านไปสักมันเห็นได้ชัดอะตอนผ่านไปประมาณสัก7วัน1สัปดาห์เนี่ยคุณเริ่มเห็นชัดแล้วว่าหน้าคุณอะผิวมันละเอียดขึ้นรูขุมขนมันกระชับลงแล้วสุดท้ายอะพอคุณใช้ไปต่อเนื่องอะหน้าคุณมันค่อยๆเหมือนย้อนวัยอะมันคือเซรั่มผิวเด็กเซรั่ม reset ผิว
9วิค่ะ
ต้องใช้แบบนี้เลยนะคะ9วิเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนราคาที่ตะกร้าแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้กด 78% จาก 1,290 เหลือ 295 บาท
เย
295 คิดดู
้ เราสู้ชีวิตมาก
แล้วบางทีนะไปเจอเพื่อนนานๆไม่เจอกันทีเพื่อนมัธยมเพื่อนมหาลัยอย่างเงี้ยพอเจอกันบางคนตกใจอุ้ยตายแล้วสภาพเธอ
จริงจริง
เออเธอดูหน้าฉัน
เธอไม่ได้ใช้เซรั่มหรอเออ
แต่หน้าฉันใช้จริงเดือนหนึ่งแล้ว
ใช่ไหมล่ะ
เออ
จริงจริงโดยเฉพาะเวลาไปเจองานศิษย์เก่าอะไรเงี้ยเจอเพื่อนเก่า
เออ เอ็ม เอ็ม
ใช่
อ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไร
หน้าเราต้องแบบได้ไว้ก่อน
เคยเจอเพื่อนเราไหว้เพื่อนไหม
อุ้ย
ไม่มันเราเจอแล้วบางทีเราไม่เจอกันนานมากเพื่อน
ใช่ไงจริง
สวัสดีค่ะคุณป้าอย่างเงี้ย
เรียนอ่ะ แล้วเรานึกว่าเขาเป็นรุ่นพี่เรา แล้วพอไหว้เสร็จแล้ว
วันนี้รากมะม่วงไม่มาเหรอคะ
รุ่นเดียวกัน
อะไรอย่างเงี้ย
รุ่นเดียวกันใช้เพลินเลยนะ
อาจจะรุ่นสองอะไรแบบนี้ตายแล้วเสียเซลล์เลยนะ
สวัสดีค่ะคุณป้าวันนี้รากมะม่วงไม่มาด้วยเหรอคะอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไง
คุณโน้ตกำลังใช้สีแดงของดิฉันอยู่นะ
โอ๊ย
พี่ฝากช่องทาง TikTok อีกทีค่ะ
ฝากช่องทางทาง
ช่องท
สั่งแล้วจ้าสั่ง
TikTok
าง TikTok เราให้ซื้อที่เพจ
ข้าวให้ลุงเอแล้ว เก่งไหมล่ะคนตัวนี้
I am Ava ได้เลย
เออ TikTok TikTok TikTok
ว่า TikTok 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 ที่ ซื้อที่ TikTok
แดงสดใสของ
ตัวเล็กมากเลย
ถูกที่สุดนะคะที่
พี่เอกกี้
I am Eva ได้เลย
แล้วยังไม่โอนเท่าไหร่
ไอแอมเอวาเลย
I am Ava TikTok ช่อง I am
ยังไม่โอน
Ava นะค
นะคะเข้าไป
88 ยังไม่โอน
ะ
ซื้อตรงนั้นได้เลย
88 บ้านนะ
พี่เอ๋ไปตาม
ต้อง
อ๋อไม่เป็นไร
จิกนะพี่เอ๋
ฉันนับถอยหลังให้3นาที
3 นาทีนี้
หลังจากที่หมดไลฟ์นะคะ
ราคาปรับ
ค่ะ
3 นาทีปรับราคาเป็นราคา
โอเค
เด้งเลย
ปกติ นะคะเด้งเลย
โอเค แต่วันนี้ทุกคนสั่งเยอะเลยดีใจด้วย
ให้เวลา 3 นาที
3 นาทีสำหรับการโอน
ใช่ไหม
นาทีนะจ๊
88บ้านใช่
กี่บ้านแล้วว่า
ะ
นะ
อุ้ย 88 บาทเลยเหรอ
กี่บ้าน
60 บ้านแล้ว
ฉันไม่เคย
อุ้ย
แล้วก็อีก88ยังไม่โอน
ขายได้เร็วขนาด
ยังไม่โอน
โอนเร็ว
นี้
เนี่ย
หน่อย
ยังไม่โอนอีก 88
เพราะว่าพี่เอ๋เขาอุตส่าห์ปรับราคาให้พวกเราปกติเขาไม่ได้ปรับขนาดนี้
ไม่เป็นไร ทุกคนโอนอยู่แล้วรู้เพราะว่าตอนนี้ไม่อยากจะออกไปโอนด้วยความที่แบบนั่ง
จริง
enjoy กันอยู่ใช่ไหมคะเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนฉาก
ออกไปโอนเลยเหรอ
ไปโอนที่โอนข้างนอกว่ะ
ดู
ไม่
โอเค
หมายความว่าแบบหยุดจากไลฟ์แล้วไปโอนไงไม่ใช่เหรอ
โอนตู้เหรอ
ใช่ไหม
โอนตู้ได้ด้วยเหรอ
โอนตู้เหรอ
ไม่ได้
ขออนุญาตนะคะ
โอนใน TikTok ขอบคุณนะพี่เอ
ขอบคุณพี่เอ
โอเคขอบคุณขอบคุณค่ะ
พี่เอ๋สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่เอ๋
ได้มาอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยโอนตู้จริงเหรอไม่มันต้องโอนตะกร้าไม่เหรอ
ไม่ฉันต้องโอนในตะกร้าในนี้
มีของมาฝาก
ใช่
สิ
ค่ะ
ลืมเอามาเร็วๆ
พี่เอ๋เอามาฝาก
เพราะว่าอยากให้ใช้ต่อเนื่องเพราะเดี๋ยวฉันจะ
สั่งแล้ว
มา
ตามดูผล
แล้ว
ใช่เพราะเดี๋ยวแม่ก็ถามอีกว่าพี่เอ๋
ว่าเป็นยังไง
เอมเพรซ่าจ้ะ
เขาให้มาเปล่า
ใช่ไหมอ่ะอันนี้
เอมเพรสเธอเนี่ยโอนกันใหญ่เลยรีบโอน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
thank you จ้ะพี่เอ
อันนี้คือ
thank you thank you
ใช้ได้ ประมาณ 3 เดือน
รอด
3 เดือนรอดค่ะ
แม่
โอเค
วันนี้ของแม่เยอะแล้วนะแม่นอนได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
พี่เอ๋
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
จ้าบ๊ายบายโอนด้วยนะ88
โอเค
บ้าน
นี่มีข่าวมาบอก แม่สาวอัลไซมา
เล่นได้นะ
ใคร
แม่สาวอัลไซเมอร์
แปลก
คุณท็อปดานินุ
มานี่เหรอ
เมื่อกี้ไปตกใจมากับพี่เบกกี้
มาวันนี้เหรอ
พี่เบก